ใดๆเนาะอยู่นิ่งไม่เป็นเลยจ้าลูกฉัน ใดๆคือเธอดื้อดื้อเมื่อเห็นสาวๆทุกคน ดื้อมากอยู่ไม่เป็นสุขลูกลี้ลุกลน <laughs> ว่าลูกแล้วหนึ่งแล้วใดๆคือ จะเซ็นลายเซ็นแจกเสื้อ ให้พริตตี้พี่เพิ่มเขาก็ให้พริตตี้มาเอ่อหันหลังให้เซ็นไปบอกเซ็นข้างหน้าได้ไหมให้เขาหันหน้ามาได้ไหมดูความแสบของเธอสิทุกคนไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจ้ะ จริงๆอ่ะ ถ้าเจอแบบสาวที่ไม่ลุกอะไรแบบเนี้ยเธอบุกเต็มที่ สังเกตดูสิทั้งนุกทั้งปายอ่ะ แต่ถ้าเจอสาวๆที่เขาบุกเข้าหามั่งนะสองคนนี้วิ่งค่ะ โธ่ เอาจริงนะดูเก่งแต่ปาก เห็นมาเยอะแล้ว เห็นมาเยอะแล้วจ้ะ ยิ่งถ้าอายเนี่ยโอ้ยบุกเขาใหญ่ แต่ถ้าเจอสาวที่เขาเอาจริงนะ วิ่งทั้งคู่ เอาจริง น่ารักมากล่าสุด บอกผู้บริหารเอ่อ ปีหน้านี่ ไม่เอาพิธีกรคนนี้แล้วให้เปลี่ยนพิธีกรดูความแสบของเธอทุกคนแกล้งพี่เพิ่ม แสบมากบอกพ่อปีหน้าเปลี่ยนพิธีกรนะ บอกพ่อเขาบอกพ่อเขาผู้บริหารค่ะ เอ็นดูเอ็นดูพี่เพิ่มเลยอะ
ไปไปไปเสื้อสีอะไร
เสื้อสีแดงหรือเปล่าน่ะ
ไม่ใช่สีขาว
แกนี่นะ
ปลายมันแสบ
อ่ะ ถาม อะไรนะให้ไปไปเซ็นเอาเอาปากกามาให้ไปไปกับสามคนที่เซ็นหน่อยมามีไหมมีปากกาไหม เออเดี๋ยวถามเขาก่อนป๋าเขาจะเอาไปใส่หรือเปล่า ให้เซ็นไหม
แซน
อะไรพี่ทำหน้าอะไรเหรอ โอเคมามาโอ้อ่ะ อ่ะขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหมฮะ
โอ้กูอยากยืดขามากเลยว่ะตอนนี้
อ่ะ
ได้ไหม
อ่ะหันหลังให้ป๋า
ไม่ได้ว่ะ
อ่าอ่าบายบายเซ็น หลังมา อ่า ไม่กล้าแล้ว ไม่มีทาง ไป
นี่พ่อบอก พ่อรอบหน้าพิธีกรคนใหม่
อะไร อยากมีเรื่องเหรอ อะไรนะ อยากมีเรื่องเหรออ่ะหันหลังลูก อ่า อะไรนะ
ไป
อ่าอ่ะ อ่าหน้าได้ไหม อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดีเดี๋ยวเผาตัว หมดเวลา ยังอ่ะ เออจักรจี้ไหม เสียว อ่ะมีย่ามาลูกมา ไม่ไปพอแล้วมั้งไม่ไปเต็ม
ไปเซ็นยาวมากอ่ะ
เออเออเออ
ปกติมันก็ไม่ได้เซ็นเยอะขนาดนี้นะ
มาแล้วมีย่า มีย่าเออ อ่าได้กูว่าแล้ว ก้มต่ำๆก้มต่ำๆเออเอออย่างนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะไปปลายเราเนี่ย เออ
อย่างแสบอ่ะ
เออเออ
เออ เฮ้ย <laughs> แย่ๆสนุกสนุกกันนะคะทุกคน
กูกลัวกลัว บอล บอล อย่าอีบอล โอเค
เปิดใน Google เลยนะเขาถามว่าอะไร
กูเหนื่อยกูบีบนะกูบีบนะมึงฟังกูบีบนะ
เปิดใน Google เลยนะว่าพี่เขาเขาถามว่าอะไร ฮะ
อะไรนะถ้าเขาอ่าต่อ
หุยฝนจะมาว่ะ
อ่ะโอเค อยากครับผมจะมาแล้วเหรอจะกลับไปเลยไหมล่ะหรือว่าไง เอามาแจกเสื้อตัวนี้ครับ ถามยังไงดีอะป๋า ไม่มีบุญใช่ไหม เอาอย่างนี้ใครทราบบ้างว่า มะพร้าวที่มีอยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้จะเอาไงป๋ายา อ่ะถามว่าทีม Toyota Gazoo Racing ทีม Thailand ร่วมไม้ร่วมมือกับ ที่ไหนครับเพื่อมาพัฒนาเมื่อสักครู่ที่พูดไปแล้วครับ
ทีมพี่คนนั้นน่ะ
กับ ที่ไหนฮะ
โตโยต้าเอเชีย
เอาแบบเต็มๆนะเอาแบบเต็มๆนะนับหนึ่งสองสามยกมือเดี๋ยวกันหนึ่งอ่ะไปไปช่วยพี่ดูนะหนึ่งสองสามคนไหนก่อนคนไหนก่อนคนนี้ก่อนนะอ่ะคุณพี่ตอบครับ
โตโยต้าเอเชียอะไรวะ
โตโยต้าเอเชียค่ะ
ถูก
การไป
ใช่ไหมครับ
ไหมครับป๋า
ยังไม่ใช่
ยังนะ เออ
โอเค
ชื่ออะไรวะก้อย
เอามา
ก้อยยกมือ
เอเชีย Engineering ค่ะ Engineering
ยังไม่ใช่เออยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ อีกคนนี้ก่อน
ก้อยก้อย
อ่ะอะไร
ไปไปไป
โตโยต้ามอเตอร์เอเชียค่ะ
ถูกต้องครับมาแล้วครับ เฮ้ยถูกแล้ว ต่อไปหมวกมาพี่บัวบ้างอ่ะหมวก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 
พี่แค่ขาดแค่มอเตอร์เองอะ
อะไรนะไม่ให้อันนี้เขาสิป๋าไหนคนไหนครับตะกี้อ่ะมาเลยครับ เออเออขออนุญาตอ่าโยนได้ไหมขออนุญาตนะครับขออนุญาตปึ๊บโอเค ต่อไป อ่ะ หนึ่ง สอง ใครดี สามอ่ะเอาอย่างนี้ตรงไหนกรี๊ดดังโยนไปตรงนั้นทันทีไป ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
มือหนูก่อนเหน็บกิน
เอาละ
รับยาก
อ่ะอีกสองอ่ะอีกสองอีกสองเอออีกสองโอเคนะมาอีกอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมาโอเค
อุ้ยเจนี้สวยไป ไปจ้า อย่า เทลงมาเทลงมาไอ้หน้าตัวหอมหน้าตัวหอมหน้าตัวหอม เอ๊ะ
เอามาเอานะแจกนะตอนนี้ไอของเราได้ยังสามคนยังอีกสามรางวัลนะซิอะไรบ้างมีอะไรไหมเออเออเอออันนั้นเดี๋ยวก่อนโอ้ยมีแค่นี้เหรอ
โอ้ย